สวัสดีครับ รังบอนคอนหวันนะครับ ทุกท่านจำชิ้นผ่า บอนสี เศรษฐีพันล้านนะครับที่ผมได้เคย ทำคลิปแสดง วิธีการ ผ่าหัวเศรษฐีพันล้านนะครับโดยปลูก ด้วยวัสดุ2แบบนะครับก็คือทรายกับ เพอร์ไลท์ผสมเวอร์มิคูไลท์นะครับ ตั้งแต่วันที่ 22 เดือน 10 ครับ ตอนนี้ก็ใช้เวลาผ่านมาประมาณ เดือน 10 เดือน 11 เดือน 12 เดือน 1 เดือน 2 ประมาณเกือบ 5 เดือนนะครับ
ขออภัย 4 เดือนนะคะ
เดี๋ยวเราลองมาชมกันนะครับว่า พอต ที่ผ่าชุดเศรษฐีพันล้านชุดนี้นะครับ และต้น ที่ผมเอานำไปปลูกแล้วนะครับ จะมีพัฒนาการอย่างไรนะครับ มาชมกันเลยครับ เศรษฐีพันล้านชุดนี้นะครับ ผ่าหัวนะครับเมื่อวันที่ 22 เดือน 10 นะครับ ปี 2564 วันที่ผมถ่ายนี้นะครับ ก็คือ วันที่ 25 เดือน 2 นะครับ 2565 นะครับเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ก็ จะพบว่าตอนนี้นะครับ หลายๆชิ้นนะครับ งอก เป็นต้นนะครับแล้วผมก็เอาไปปลูกเกือบจะหมดแล้วนะครับก็จะดูแล้วก็จะยัง มี บางส่วนนะครับ ที่เพิ่งกำลังขึ้นนะครับกับยังไม่ขึ้นนะครับ อยู่เล็กน้อยนะครับ หลายๆต้นนะครับ นำเอาไปปลูกแล้วก็ เดี๋ยวเราไปชมในตู้ อบบอนสีกันนะครับว่า เศรษฐีพันล้านชุดนี้นะครับ จะได้ ต้นด่าง สวยงาม เหมือนแม่มากน้อย ขนาดไหนนะครับ ไปชมในตู้กันต่อครับ เดี๋ยวเราไปดูตู้ที่ใส่ชิ้นผ่าเศรษฐีพันล้านกันนะครับ จะอยู่ตู้นี้นะครับ นี่ครับ คือเศรษฐีพันล้าน ลูกที่ได้จากชิ้นผ่าหัวนะครับ จะเป็น3ถาดนี้นะครับ ถาดนี้2แล้วก็3นะครับ ทยอยนำมาปลูก ก็ มีต้นที่ด่าง เยอะพอสมควรนะครับ มาดูต้นนี้ นะครับ ก็ติดด่างนะครับ ต้นนี้ด่างสวยงามเลยนะครับ ต้นนี้ก็ด่างนะครับ ได้ด่างสวยๆหลายต้นนะครับมีใบติดด่าง เทพๆเลยนะครับ นะครับ จะด่างส่วนมากเลยนะครับ เพราะว่าแม่พันธุ์เขาด่างเทพเลยนะครับ ต้นแม่ต้นนี้ให้ลูกที่ติดด่างดีมาก หลายต้นนะครับ ต้นนี้ก็ด่างนะครับด่าง ความด่างของเศรษฐีพันล้านนี่ก็ มาช้ามาเร็วก็ อยู่ที่ ความสมบูรณ์ของเขานะครับบางทีต้นที่ยังไม่ด่าง ก็มาด่างทีหลังก็มีนะครับ บางทีต้นที่ด่างตั้งแต่แรกเลยตั้งแต่ใบแรกเลยก็มีนะครับ อย่างต้นนี้ฟอร์มสวยมากนะครับ นี่ก็รอใบด่าง นะครับ มีหลายต้นแล้วนะครับ ก็ทางรังบอนคอนหวันก็จะขาย จำหน่ายแบบทั้ง ที่ด่างเลย แล้วก็แบบที่ลุ้นด่างก็จะราคาถูกลงมานะครับ เราจะคัดเกรดขายนะครับ อย่างนี้ก็ด่างมาที่หลังครับ บางท่านที่ ต้องการจะนำไปลุ้นนะครับ สามารถลุ้นได้นะครับ เพราะว่าเราทำจาก แม่พันธุ์ที่ เชื้อสายดีครับ คัดจากแม่ด่างทำทุกต้นนะครับที่นำมาผ่าครับ จากเท่าที่ดูนี่ก็คือ ได้ต้นที่ด่าง เยอะพอสมควรเลยนะครับ เรียกได้ว่าจะ สลับกันเลยนะครับ ด่างกับไม่ด่าง ต้นนี้นะครับ เหมือนจะไม่ด่างใช่ไหมครับในใบด่างมาแล้วครับ ข้างล่างนะครับ โฟกัสไม่เห็นครับ นะครับ ลุ้นได้ครับ เศรษฐีพันล้านรังบอนคอนหวัน นี่ด่างสวยเลยครับฮาร์ปด้วยครับ อันนี้ก็ด่างมาทีหลังเหมือนกันนะครับเพราะว่าใบแรกๆนี่จะเขียวหมดเลย ก็ใช้เวลาทั้งหมดประมาณ ผ่าตั้งแต่เดือน10นะครับ วันนี้เดือน2พร้อมจำหน่ายแล้วนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจบอนสี สวยๆนะครับติดตามได้ที่เพจ Facebook รังบอนคอนหวันนะครับ มีบอนสีคัดเกรดนะครับเราจำหน่าย มีทั้งราคา เบาๆนะครับไปจนถึง ราคา ขึ้นอยู่กับหน้าตาของน้องบอนเขานะครับ บอนที่สวยๆก็จะเป็นบอนเกรดสูงๆก็จะมีราคา สูงหน่อยนะครับ สามารถนำไปทำต่อได้นะครับ เพจ Facebook รังบอนคอนหวันเขียนติดกันนะครับ มี ผู้ปลอมแปลงชื่อและก็โลโก้ของเรานะครับ เขาจะเขียนเว้นวรรคนะครับรังบอนแล้วก็เว้นวรรคคอนหวันแต่รูปโลโก้เหมือนกันเลยครับ แอบอ้างนะครับจำหน่าย บอนสีหรือบอนอื่นๆนะครับ ให้ระวังด้วยนะครับ ตรวจสอบหรือสอบถามทักเข้ามากันก่อนได้นะครับ ฝากช่อง YouTube Channel รังบอนคอนหวันด้วยนะครับ
สวยเธอ น่ะสวยเธอน่ะสวยไปหมด
จะอัปเดต
สวยเธอน่ะสวยเธอน่ะสวยไปหมด
เรื่องราวเกี่ยวกับบอนสี
ทุกอิริยาบถ
และเทคนิคดีๆ
เหมือนถูกเธอสะกดไว้ทำให้คนต้องคลั่งไคล้ไม่ว่าจะรักเธอแบบหมดใจสวยเธอน่ะสวยเธอน่ะสวยไปหมด
ในการเลี้ยงบอนสี ให้สวยงามนะครับ ฝากติดตามนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ